เช้าวันนี้พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เจ็ดตำบลเสาธงอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม เดิมชื่อว่าโรงเรียนวัดสะพังเปลี่ยนเป็นชื่อโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เจ็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกแบบไปกลับจำนวน สองร้อย คน และมีบุคลากรทางการศึกษารวม สิบแปด คน โรงเรียนเน้นการจัดรูปแบบการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ให้ผู้เรียนฝึกใช้กระบวนการคิดและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถและทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรทางการศึกษารวมถึงการพัฒนาทางด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์และการเขียน ตลอดจนการส่งเสริมอาชีพที่สามารถนำไปพัฒนาและต่อยอดในครัวเรือน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หก ตำบลกะปาง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาล ตำบลกะปางหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยยี่สิบสี่ คน มีบุคลากรทางการศึกษารวม ยี่สิบเก้า คน โรงเรียนแห่งนี้มุ่งพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของผู้เรียน ให้มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย ภายใต้การนำหลักคุณธรรมจริยธรรม เน้นการพัฒนาทักษะทางด้านวิชาการ เพื่อความเป็นเลิศทางการศึกษา เสริมสร้างศักยภาพรายบุคคล รวมถึงการส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญ และสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระให้มีประสิทธิภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเก้า ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แห่งแรกที่เป็นโรงเรียนประจำ เนื่องด้วยในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ ทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมาก ประชาชนไร้ที่อยู่อาศัย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก ทำให้เยาวชนขาดโอกาสในการศึกษามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้จัดตั้งโรงเรียนเป็นกรณีพิเศษและเร่งด่วน เพื่อรับเด็กที่เป็นบุตรหลานของผู้ประสบภัย และเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษา ให้เข้าเรียนโดยให้พักอาศัยและกินอยู่ประจำที่โรงเรียน จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรทวิศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราชปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หกร้อยสามสิบห้า คน มีบุคลากรทางการศึกษารวม หกสิบหก คน โรงเรียนมุ่งพัฒนาการเรียนการสอนให้ก้าวทันสถานการณ์ปัจจุบัน ส่งเสริมทั้งทักษะวิชาการตามความถนัดของผู้เรียน ทักษะวิชาอาชีพตามที่ผู้เรียนสนใจ และสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมถิ่นแดนใต้ อาทิ การแกะสลักตัวหนังตะลุง การพิมพ์ลายผ้าด้วยธรรมชาติ การออกแบบลายผ้าด้วยคอมพิวเตอร์ และการปักด้วยจักรเย็บผ้าไฟฟ้า การเขียนลายเครื่องเบญจรงค์ การวาดภาพเหมือน การทำขนมไทยและขนมพื้นถิ่น